คำแนะนำก่อนเปิดกล่องกรุณาตรวจเช็คสินค้าโดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่องณวันรับสินค้าด้วยนะครับ อีฟจะพามาแกะกล่องเตาแก๊สชนิดฝังรุ่น Flame ยี่สิบแปด ฐานกระจกนิรภัยสีดำขนาด เจ็ดสิบหก เซนติเมตร กำลังไฟรวมสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย วัตต์ มาพร้อมแผ่นปิดหัวเตาทองเหลืองทั้งชิ้น ตะแกรงภาชนะถูกออกแบบให้สามารถกักเก็บความร้อน และสะท้อนความร้อนกลับไปที่ภาชนะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานได้มากยิ่งขึ้น มาแกะกล่องกันดูครับว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง หนึ่ง ใบรับประกันสินค้า สอง คู่มือการใช้งาน สาม แผ่นปิดหัวเตากระจายไฟวงนอกจำนวน สอง ชิ้น สี่ แผ่นปิดหัวเตากระจายไฟวงในจำนวน สอง ชิ้น ห้า ชุดขาตั้งและเข็มขัดรัดสายแก๊ส หก ชุดอุปกรณ์ติดตั้งเตาแก๊ส เจ็ด ถ่านขนาดดีจำนวน สอง ก้อน แปด ตะแกรงรองภาชนะก้นลึก เก้า ตะแกรงรองภาชนะจำนวน สอง ชิ้น สิบ เตาแก๊สชนิดฝัง สอง หัวฐานกระจกรุ่น Flame ยี่สิบแปด อีฟรับประกันสินค้าเป็นระยะเวลา สอง ปีแบบ On-Site Service และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี วี อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วารันตี หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย